สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ก็ วันนี้เราจะพาไปอัปเดตบันไดใหม่ ของ อ่าที่ว่ามี พี เอฟ ซี คนหนึ่งให้เราอัปเดตบันไดใหม่นะคะ ก็เราจะมาอัปเดตบันไดใหม่ให้ดูนะคะ ว่าเขาทำกันถึงไหนแล้วนะคะ ที่พร้อมที่จะขนเจ้าสมบูรณ์หรือยังนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเลย โอ้ยคุณชายมาแต่ใดนะ มาค่ะ มาตามมาต่อกันนะคะ ก็ โอ้ยปูพื้นแล้วนี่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 ปูแล้วอ๋อหนักอยู่เด้อ อันนี้ ยางรถเกี่ยวเจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ ที่จะให้มันขึ้นรถนะคะ ก็มี เอฟ ซี ถามกันว่า ขอดูบันไดหน่อยครับ เจนันมารีวิวบันไดให้มาอัปเดตบันไดให้ดูหน่อยก็วันนี้พามาอัปเดตบันได ให้ดูนะคะ ก็นี่เนาะเป็นบันไดทางขึ้นเป็นยังสี่เด้อนี่นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นข้อพับได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้อพับแล้วเขาก็จะใส่ใส่อะไรนะที่ยกวืดมันก็จะพับได้นะคะ มันก็จะพับแบบพับแบบอย่างเงี้ยทุกคนแงก <laughs> ก็จะพับจังสันละนะคะ ก็ จากตัวเมื่อก่อนเนาะมันจะเป็นบันไดสีน้ำเงินก็คือคันสีเดียวกันกับรถเสียเน็กนะคะ ที่จะขนรถคูโบต้าร้อยห้าเนาะแล้วก็อ่าส่วน บันไดสีน้ำเงินก็คือจะเอาไปใส่เจ้าสีชมพูนะคะ ส่วนบันไดนี้ก็คือทำใหม่นะคะ นี่นะคะก็ พามาดูบันไดสีเขียวนะคะ ก็พามาดูบันไดเนาะส่วนปูยางอะไรนี้เขาก็คือปูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตรงข้างหน้านะ ที่ว่าไว้เก็บพวกถังน้ำมันกระติกน้ำนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าช่างยังไม่ได้ใส่ โอ้ยไปซื้ออะไรมาจากไหนเนาะแบบนี้ <laughs> ซื้อโซ่ช่างเน็กไปซื้อโซ่ไม่นานแล้วว่าหายไปไหน ไปซื้อโซ่มาใหม่เด้อมีของใหม่ของใหม่ ได้ของใหม่มานะคะ ไม่เอี่ยมค่ะ โซ่นี่นะโซ่โซ่เงินแท้นะคะ ไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ สดสดร้อนร้อนๆนะคะ โอ้ยหนัก ก็อันเก่ามันขาดหรือยังไงนะคะก็ใช้ของใหม่นะคะ ทุกคน ก็พามาเยี่ยมชม อันนี้เขาจะใส่ลุงซะไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
ไอ้ตัวที่เขาดึงบันไดอ่ะ
ไป เออ เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปั๊มอะไรนะไอ้ กระบอกอะไรนะ
ไว้มันมีชื่อของมันก็บอกอะไรไฮโดรลิก
โฮลิก
เออ <laughs> ก็บอกไฮโดรลิกโอ้
บอกไฮดรอลิก
มันจะใส่กระบอกไฮดรอลิกดึงบันไดขึ้นนะคะ นี่นะ มันจะเป็นจังสีเด้อก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาโรยๆทีนี้ก็ไปซื้อสายนะคะ ไปซื้อสายมาแล้วก็ไปซื้อโซ่มาเมื่อกี้นะคะ บอกว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละเนี่ยนี่นี่ <laughs>
นะ
ช่วยทาง แม็กซะด้วยนะนี่ คู่นั้นเหรอ
ของแพงอันนี้ของแพง
สีขาวนะ
สีดำ
อ้าวทำไมมันสี
ก็ใช้งานแบบสมบุสมบันนะ <laughs> ไล่ต่อก็ไล่มาแล้วทำงานก็ทำมาแล้ว <laughs> เป็นช่างเต็มตัวแล้วนะคะตอนนี้หลังจากที่ช่างนกเข้าโรงพยาบาลนี่ก็เป็นช่างสามสี่วันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้พากันยืนวิเคราะห์นะคะเตรียมทำเทรลเลอร์เนาะมีคนถามว่าอ่าคันนี้เอามาทำเทรลเลอร์หรอก็ไม่ใช่นะคะคันนี้จะมาทำคอกนะคะก็คือคอกขนวัวควายนะส่วนคันเทรลเลอร์ก็จะเป็นรถของนันเองนะคะที่จะทำเป็นขนเทรลเลอร์เจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ เนาะ ก็พามาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูตามคำขอนะคะ อันนี้ก็คือวางยางซื่อๆเด้อทุกคนแต่ยางเนี่ยมันเห็นเห็นอย่างเงี้ยมันหนักใช่เอมันหนักมากเลยแล้วนี่ อันนี้ก็ซื้อมาจากอู่นะคะดูความหนาของมัน อันนี้ซื้อมาจากอู่เห็นพ่อบอกว่าซื้อมา จากอู่เลยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวแกะเกราะ แกะเกราะไว้คล้องอันนี้นะ เวลาเรายกบันไดพับแล้วก็คล้องกันตกนะคะก็จะเป็นหมุนแกะเกาะแกะเกาะจังสี่เด้อ ตอนนี้เสียเนกเหมางานนะคะเหมางานคนเดียวนะคะ ตอนเนื่องจากช่างนกไม่สบายนะคะทุกคน ก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบาก็ต้องขออภัยนะคะเนื่องจากตอนนี้เขากำลังอ่าพูดบอกอันนี้เนาะ พูดถามไทยเนื่องจากเสียนกกลับมาจากโรงพยาบาลเมื่อกี้นะคะ ก็หมอให้ออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะ เออนะคะ ก็ ลุงสะนะคะแล้วก็ เสียเนกเนาะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่นายนะคะเหมาทำ อ่าคัน รถขนวัวขนควายนะคะก็คันนี้จะเอามาทำเป็น กระบะคอกขนวัวนะคะไม่ใช่เทรลเลอร์เนาะส่วนเทรลเลอร์จะเป็นรถของเราเองนั่นค่ะ ก็อันนี้บันไดเสร็จแล้วนะเหลือแต่ใส่กระบอกไฮโดรลิกนะคะ เป็นตัวไฟฟ้าเนาะเออนะคะก็จะให้มันพับมาเนาะเอ้าทำไมเหล็กฝั่งนี้เขาไม่ยิงสีอ่ะ อันนี้ไม่ได้ยิงสียิงแค่ตรงนี้หรือว่าช่างยิงสีมันไม่เสร็จหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ มาอัปเดตให้ดูแล้วเด้อก็ สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อ่าอยากเห็นนะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากให้นันถ่ายคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ นันก็ถ่ายคลิปให้ดูได้นะคะ ส่วนอ่าถ้าภายในบ้านเนาะเออแถวแถวบ้านงานช่างงานวัวควายก็คือบอกกันมาได้ว่าอยากให้นันถ่ายคลิปแบบไหนเนาะนันก็จะทำคลิป <laughs> คิดว่าเบาบ่หนักตัวดิ จะทำคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดูดูได้เนาะส่วนงานข้างนอกพวกออกไปตามงานบุญงานอะไรนั้นก็จะไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากนั้นก็ยังมีลูกเล็กอยู่เนาะภาระยังเยอะนะคะไหนจะวัวควายอีก อันนี้ดึงแล้ว ต้องดึงกันสองคนถึงมันจะไหวดูเห็นอย่างเงี้ย มันหนัก มันหนักมากเลย ดูช่างนะคะ มาดูช่างมาวิเคราะห์นะคะ ทำจากไหนช่าง แนวใดแนวใดช่าง ก็สามสี่วันที่ช่างนกเข้าโรงพยาบาลนี้ก็คือโทรคุยกัน ทางวิดีโอคอลตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ช่างช่างใหญ่มาคุมงาน
ตัวเก่ง
ช่างใหญ่มาคุมงานแล้ว เออดึงไปดึงมาเด้อ
บางเปาเป็นเลย เจอบางเปาเป็นเทนเจในตอนแข่งใน
เอาช่าง เอาช่าง สองพี่น้องเขาคุยอะไรกันเนาะเสียงดังมากเลย ล่าสุดไม่ได้ยินเสียงช่างแล้ว
ตัวเองมาเชื่อมาไอ้แต่เชื่อมันก็ ว่า เดี๋ยวได้พระเลาะเลยมันได้เลาะ กนาลเต็มเต็มเต็ม เต็ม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 มาถึงโน ដាក់ទៅគុំត្រេះហើយ ต้องมา ตอนนี้ โอ้ หอยเริ่ม หอยเริ่ม
ก็ตอนนี้มาวัดนะคะ วัด คาเขียวนะคะ ว่ามันกี่เซนกี่เซนเราจะไปตัดยางถูกนะคะ ก็คือต้องวัดนะว่าตรงกลางเท่าไหร่อ่าล้อข้างๆพอตรงเนี้ยมันเท่าไหร่มันเท่าไหร่นะคะ ก็จะไปทำตัดแผ่นยางเทรลเลอร์ถูกนะคะ ก็คันนี้จะเป็นคันถอยเข้านะคะ เห็นช่างนกว่าจะถอยขึ้นนะคะ ถอยขึ้นเนาะไม่เอาหน้าขึ้นนะคะ เพราะถ้าคูโบต้าก็คือเราจะเอาหน้าขึ้นอย่างเดียวนะคะ ก็งานนี้เห็นช่างนกบอกว่าต้องถอยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน